คำเตือนด่วน ผู้ใช้รถ EV ต้องอ่าน นี่คือ 3 สิ่งที่ห้ามมองข้าม หากไม่อยากให้แบตเตอรี่เสื่อมเร็ว และแอร์พังยกชุด หลายคนคิดว่ารถไฟฟ้าไม่ต้องดูแลอะไรมาก แต่ระบบระบายความร้อนคือหัวใจสำคัญ การละเลยส่วนนี้คือการทำลายแบตเตอรี่ราคาแพงและระบบปรับอากาศของคุณโดยตรง วงจรแห่งความเสียหายที่เริ่มจาก ฝุ่น แผงระบายความร้อนสกปรกตัน ฝุ่นและความสกปรกทำให้แผงระบายความร้อนทำงานได้ไม่ดีความร้อนสะสมทำให้คอมแอร์ทำงานหนัก เมื่อระบายความร้อนไม่ได้คอมเพรสเซอร์ต้องทำงานหนัก และต่อเนื่องน้ำมันคอมเสื่อมสภาพเร็วความร้อนสูงทำให้น้ำมันคอมเพรสเซอร์เสื่อมสภาพเร็วกว่ากำหนดโครงสร้างเคมีเปลี่ยนเป็นกรดอ่อนๆทำให้ตู้แอร์และแผงแอร์รั่ว เคล็ดลับ 3 ข้อทำง่ายๆ ยืดอายุแอร์และแบตเตอรี่ EV แค่ทำ 3 ข้อนี้ระบบแอร์ของรถท่านจะทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ และคงทนยาวนานแน่นอน 1. เปลี่ยนกรองแอร์ทุก 10,000 กิโลเมตร อากาศสะอาดฝุ่นไม่เข้าไปจับแผงทำให้แผงไม่สะสมฝุ่นลดการรั่วซึม 2. ล้างแผงระบายความร้อนทุก 20,000 กิโลเมตร ขจัดฝุ่น สิ่งสกปรกให้ระบายความร้อนดีเยี่ยม 3. เปลี่ยนถ่ายน้ำมันคอมเพรสเซอร์ทุก 40,000 กิโลเมตร ปกป้องคอมเพรสเซอร์ไฟฟ้าจากกรดและความเสื่อมสภาพ สนใจบำรุงรักษาครบวงจรเพื่อปกป้องรถ EV ของคุณมาทำ 3 ข้อนี้กับเรา ติดต่อ EV Air Service ประชาอุทิศ 90 นัดจองคิวได้ทุกวัน